เคยรู้สึกไหมครับว่าการคุยงานในออฟฟิศทุกวันนี้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าเบื้องหลังทุกคำพูดเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่งเสมอ วันนี้เราจะมาถอดรหัสกฎการสื่อสารในโลกยุคใหม่กันครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนทุกบทสนทนาที่ยากๆ ให้กลายเป็นความสำเร็จให้ได้
นี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันครับ เราจะเริ่มจากภาพรวมความท้าทายของการสื่อสารในปัจจุบัน แล้วไปดูกันว่าอะไรคือ 93%ที่เราอาจจะไม่ได้ยิน จากนั้นจะลงลึกใน 3 หลักการสำคัญที่เอาไปใช้ได้จริง และสุดท้าย เป้าหมายสูงสุดของเราคือการหาทางออกที่win-win ด้วยกันครับ
เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า disruption era นะครับ คือโลกมันหมุนเร็วซะจน วิธีการสื่อสารแบบเดิมๆ ที่เคยได้ผลดีมาตลอดเนี่ยบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ครับ ในทางวิชาการเขาเรียกสภาวะแบบนี้ว่า VUCA World ครับ ก็คือโลกที่มันทั้งผันผวน คาดเดาอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทุกอย่างมันดูซับซ้อนแล้วก็มีความคลุมเครือเต็มไปหมดเลย และไอ้เจ้าสภาวะแบบนี้แหละครับ ที่เป็นต้นตอสำคัญ ที่ทำให้การสื่อสารและการทำงานร่วมกันในองค์กรมันท้าทายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย โอเค พอเราเห็นความใหญ่ของโลกแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ คือหัวใจของการสื่อสารที่แท้จริง ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคำตอบเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่คำพูดที่เราได้ยินกันอยู่ทุกวันมากเลยครับ อยากให้ลองทายกันดูเล่นๆนะครับ เวลาเราคุยกันเนี่ย คิดว่าใจความทั้งหมดที่ส่งไปถึงอีกฝ่ายหนึ่ง มันมาจากคำพูดที่เราเปล่งเสียงออกไปจริงๆอ่ะสักกี่เปอร์เซ็นต์กันครับ คำตอบคือแค่ 7%เท่านั้นครับ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด แค่ 7%จริง ๆ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าโอ้โห มันมีอะไรอีกตั้ง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราอาจจะมองข้ามไปเลย ถ้าเราฟังแค่คำพูดอย่างเดียว กฎของเมเฮราเบียนทำให้เราเห็นภาพชัดเลยครับ ดูสิครับ เกินครึ่งหนึ่งเลยนะ 55%เนี่ยมาจากภาษากายล้วนๆเลย ท่าทาง แววตา การเคลื่อนไหวต่างๆ อีก 38%มาจากน้ำเสียง สูง ต่ำ หนักเบา และมีแค่ 7%เท่านั้นเองที่มาจากคำพูดจริง ๆ นั่นหมายความว่า 93%ของข้อความทั้งหมดถูกส่งผ่านสิ่งที่ไม่ใช่คำพูด หรือ non-verbal communication นี่คือส่วนที่สำคัญมากๆเลยครับ พอเรารู้แล้วว่าคำพูดมันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของการสื่อสาร ทีนี้เราจะมารู้จักเครื่องมือชิ้นแรกกันครับ เป็นหลักการจาก Harvard Negotiation Project เลย นั่นก็คือการแยกคนออกจากปัญหา เวลาเราคุยงานแล้วมันตึงๆ หรือมีความขัดแย้งเนี่ย เรามักจะเผลอเอาเรื่องงานกับเรื่องคนมาปนกันครับ หลักการนี้บอกว่าเราต้องมองสองอย่างนี้แยกกันให้ขาดเลยนะ ตัวปัญหาที่เป็นเรื่องงานก็ส่วนหนึ่ง แต่ตัวบุคคลที่มีความรู้สึก มีความคิด มีพื้นเพชีวิตเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องจัดการก่อนเสมอ แล้วจะจัดการฝั่งคนได้ยังไง หัวใจของมันก็คือการฟังครับ ฟังเพื่อทำความเข้าใจเขาจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อรอจังหวะสวนกลับ พอเราจัดการฝั่งความรู้สึกของคนได้แล้วเนี่ย การคุยเรื่องปัญหาที่เป็นเรื่องงานมันจะง่ายขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ โอเค หลักการแรกผ่านไปแล้วนะครับ มาถึงหลักการที่ 2 อันนี้ก็เป็นกุญแจสำคัญเหมือนกันครับ ที่จะช่วยปลดล็อกบทสนทนาที่ดูเหมือนจะถึงทางตัน ให้ไปต่อได้ นั่นก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากจุดยืนไปหาประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ครับ สองคำนี้ต่างกันเยอะเลยนะครับ จุดยืนก็คือสิ่งที่เขาประกาศออกมาตรงๆเลยว่า ผมจะเอาแบบนี้เท่านั้น แต่ประโยชน์คือ เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ อะไรคือเหตุผลเบื้องหลังจริง ๆ ที่ทำให้เขาอยากได้สิ่งนั้น ถ้าเราเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ได้นะ พลิกเกมได้เลยครับ คำพูดนี้สรุปได้ดีที่สุดเลยครับ มันเหมือนกับว่า ถ้าเราสู้กันที่จุดยืน มันก็เหมือนกำแพงชนกำแพงครับ มีแต่แพ้กับชนะ แต่ถ้าเราถอยมาหนึ่งก้าวแล้วลองถามว่า เอ๊ะทำไมถึงอยากได้แบบนั้นล่ะ เราอาจจะเจอทางออกใหม่ ๆ ที่ไม่มีใครเคยนึกถึง แล้วก็ตอบโจทย์ของทั้งสองฝ่ายได้ครับ มาถึงหลักการข้อสุดท้ายกันแล้วครับ เรื่องของโทนและอารมณ์ในการสนทนา เรื่องนี้บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันสำคัญมากเลย เพราะบรรยากาศที่ดีเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นจริง ๆ ครับ มันมีเคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อครับ ข้อแรกเลยนะสำคัญที่สุดคือเริ่มที่ตัวเองก่อน จัดการอารมณ์เราให้เย็นก่อนเสมอ 2. ลองแสดงความเข้าใจหรือชื่นชมในมุมมองของเขาดูบ้าง และ 3. พยายามสื่อสารในเชิงบวกแทนที่จะเริ่มต้นด้วยการตำหนิครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีคนเดินมาพูดกับเราแบบนี้ โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกยังไงครับ เหมือนโดนตัดสินไปแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะเริ่มตั้งการ์ดปิดประตูใส่ทันที บทสนทนามันก็จะไปต่อไม่ได้ครับ ทีนี้ลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้ดูครับ เห็นไหมครับว่าความรู้สึกมันต่างกันคนละขั้วเลย แบบหลังเนี่ยมันเป็นการแสดงความห่วงใย ให้เกียรติ แล้วก็เป็นการเปิดบทสนทนา ไม่ใช่การปิด ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ปัญหาที่ต้นตอได้ดีกว่ามากครับ และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกนุ่มๆ ฟูๆ นะครับ แต่มันมีข้อมูลมายืนยันด้วยซ้ำว่า สิ่งที่คนทำงานรุ่นใหม่อย่าง Gen Y และ Gen Z คาดหวังจากผู้นำมากๆ เลยก็คือการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ดังนั้นการสื่อสารเชิงบวกเนี่ยเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลจริง ๆ ในยุคนี้ครับ เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นเครื่องมือสำคัญสำคัญไปหลายตัวแล้ว เป้าหมายสูงสุดของทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่การเอาชนะคานกันนะครับ แต่คือการสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน สรุปเป็นเหมือนกล่องเครื่องมือสั้นๆ ที่พกไปใช้ได้เลยนะครับ 1. คือมองให้เห็น 93%ที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา 2. แยกคนออกจากปัญหาเสมอ 3. ค้นหาประโยชน์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังจุดยืน และสุดท้ายควบคุมโทนอารมณ์ของเราให้เป็นบวก และให้เกียรติอีกฝ่ายครับ อยากจำประโยคนี้ไว้เลยครับว่า เป้าหมายของการสื่อสารที่ดีในโลกยุคใหม่ ไม่ใช่การเอาชนะครับ แต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และหาทางออกที่ทุกฝ่ายแฮปปี้หรือที่เราเรียกกันว่า win-win outcome นั่นเอง สุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับว่า ในการคุยเรื่องยากๆ ครั้งต่อไปของเรา เราจะลองเปลี่ยนมุมมองจากที่พยายามจะเอาชนะในประเด็นนั้นๆ มาเป็นการพยายามทำความเข้าใจคนตรงหน้าให้มากขึ้นได้อย่างไร เพราะนั่นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การสื่อสารของเราประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงก็ได้ครับ